เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลกิจกรรม กิจกรรมแลกฟิต อ่ามาดูที่ตรงนี้ แล้วก็ร้านค้ากิจกรรม คุณจะเห็นว่ามีกิจกรรมเอ้ยมีของให้แลกอยู่จำนวนหนึ่ง โดยมันจะใช้อ่า Fading Starmite ในการแลก จากคำอธิบายกิจกรรมที่ผมทำขึ้นรอบล่าสุด คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดคุณสามารถลง dungeon อะถ้าคุณสามารถลงเก็บอุกกาบาตระดับสูงสุดได้ก็คือระดับ เจ็ดสิบห้า คุณจะได้ผล แล้วคุณยอมเสีย ยี่สิบ Original Resin คุณจะได้อ่าเศษอุกกาบาตนะครับ เศษ Fading Starmite เนี่ยกลับมาถึงรอบละ สี่สิบห้า เม็ดทีเดียว สี่สิบห้า เม็ด งั้นเรามาดูกันซิว่าในเนี้ยอะไรบ้างที่มันคุ้ม อย่างแรกเศษ เศษไอ้พวกเนี้ย เศษวัสดุอัพตัวละครที่มันจะ drop จากบอสพวกเนี้ย อันนี้เป็นเศษระดับสองนะครับ ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม เพราะว่าเอ่อคุณใช้ คุณใช้ Original Resin ยี่สิบ แต่คุณจะได้ Fading มา สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า มันสามารถเหมาได้เลยกองหนึ่งมี สาม เม็ด แน่นอนว่าเวลาคุณเอาไปเคลมไอ้ผลึกเหล่านี้ เวลาลงจริงๆอ่ะมันใช้ครั้งละสี่สิบ แล้วผมว่าคุณไม่ได้หรอกไอ้ผลึกเนี้ยถึง สาม เม็ดนะครับ ดังนั้นผลึกพวกนี้ทั้งหมดคุ้มครับ ต่อมามาดู Adventure หนังสืออัพตัวละคร อันนี้มันจะเป็นหนึ่งนะครับ เล่มเล็กเนี่ยจะเป็นเล่มกลางจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ อี พี ห้าพัน อันนี้ อี พี สองหมื่น นะครับ เอ่อผมอยู่โลกที่หก โลกที่หกเนี่ยเวลาผมฟาร์ม leyline สมุด อี พี เนี่ย มันจะให้สี่กับห้า สมมุติผมว่าผมตีว่าได้ได้ห้าทุกรอบเลย ผมผมดวงดีมาก ได้ห้าทุกรอบ ผมเสีย ยี่สิบ Original Resin ผมจะได้ Hero Wish มาห้าเล่มนะครับ แต่แต่อันเนี้ยคุณเสีย ยี่สิบ คุณได้มา สี่สิบห้า แล้วเอา สี่สิบห้า มาหาร สี่ คุณจะซื้อ Hero Wish ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด เล่ม ได้เป็น สอง เท่านะครับ กิจกรรมนี้ดีโคตรๆ คุณไม่ต้องฟาร์ม leyline เลย มาฟาร์มที่นี่ ดังนั้น Hero Wish อันเนี้ยคุ้มนะครับ ใช้ สี่ ใช้ สี่ เม็ดแลก หนึ่ง เล่มคุ้ม และเล่มกลางล่ะ เล่มกลางเนี่ย อี เอ็กซ์ พี อ่อนกว่าเล่มใหญ่อยู่ สี่ เท่า แต่มันก็ใช้ผลึกน้อยกว่ากัน สี่ เท่าเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเล่มนี้คุ้ม เล่มนี้ก็คุ้มครับ มาดูโมราบ้าง โลกหกตอนนี้ลง leyline สีทอง มั่งคั่ง ได้ เสีย ยี่สิบ Original Resin ได้โมรากลับมา หกหมื่น นะครับ แต่ว่าครั้งนี้คุณได้ สี่สิบห้า เอามาหารกับ หาร สี่ คุณจะได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด คุณจะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง สิบเอ็ด ครั้งก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ก็มากกว่ากันเกือบ สอง เท่า ดังนั้นโมราตัวเนี้ยคุ้ม ส่วนโมราแรกไม่จำกัด ลองเอา สี่สิบห้า คูณด้วย ห้าร้อย ก็ได้แค่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย สรุปคือไม่คุ้ม ดังนั้นของในตารางเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไล่มาจนถึงตรงนี้คือคุ้มทั้งหมด คุณจะต้องแลกให้หมดเลย นะครับ แลกให้หมดเลยทำยังไง ก็ต้องหา Fading Star Mite ให้เพียงพอกับการแลกทั้งหมด ตอนนี้ถ้าคุณจะเหมาทั้งหมด ล็อกนี้จะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน นะ ตรงนี้ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนอันนี้จะเป็น หกร้อย นะ ที่เหลือก็จะเป็นตรงนี้ ค่าละ สามสิบหก คูณ หก ก็จะเป็น สองร้อยสิบหก ดังนั้นคุณจะใช้ Fading Star Mite รวมกันทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คิดเป็น ไปเก็บอุกกาบาตใหญ่ทั้งหมด สี่สิบสี่ รอบ ซึ่งโดยปกติแล้ว ในรายละเอียดกิจกรรมเนี่ย นะครับ เขาก็จะให้เราทำอยู่แล้ว เต็มที่ก็คือ สามสิบ ก็คือเก็บกู้ได้หมด เราก็ทำเพิ่มมาอีก สิบสี่ รอบ เพื่อ เพื่อ เก็บของรางวัลให้มันเต็มไม่เต็มหน่วย นะครับ ซึ่ง กิจกรรมเนี่ย มันจะหมดในอีก สิบเอ็ด วัน ถ้าตีว่า คุณฟาร์มวันละเท่าไหร่ วันละ ห้า รอบก็ได้ คุณเอา คุณเสีย Original Resin ไปฟาร์มวันละ ห้า รอบ สำหรับกิจกรรมนี้ นะครับ ยังไงก็พอครบ พอครบเนี่ยยังไง เหลือแน่นอนนะครับ เวลาเหลือๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะบอกว่า คุณเอาเลไลไป คุณเอา Original Resin ไปฟาร์มกับของเรานี่แล้ว แล้ว quest สัปดาห์ คุณเป็นห่วง quest สัปดาห์ใช่หรือไม่ อย่างเช่นกำจัดหัวหน้าศัตรู สิบ ครั้ง หรือท้าทายเลไลครบ ยี่สิบ ครั้ง อันเนี้ยเลไลผมจะแนะนำให้คุณ ตีทิ้งตีขว้าง ก็คือ ใน หนึ่ง วันคุณจะมีเลไลอยู่ทั้งหมด สี่ จุด ก็คือจากเมืองมอนสเตดนะ สอง จุดนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็เมือง หลีหลีเย่สองจุด ให้คุณไปตีทิ้งตีขว้างไว้ ไม่ต้องเคลม ไม่ต้องไม่ต้องใช้รับ ตีทิ้งตีขว้าง สี่ จุด แล้วตีสามมันจะรีใหม่ นะครับ แล้วคุณก็ทำเงี้ยไปเรื่อย ห้า วัน ห้า วันครบ ยี่สิบ จุด แล้วช่วง ห้า วันเนี้ยคุณเอามาฟาร์ม กิจกรรมดีกว่า คุ้มกว่า บอสก็เช่นกันครับ บอสเนี่ย บอสคุณจะมีทั้งหมด สี่ ห้า หก ตัวเนี่ยที่คุณชอบตีนะครับ ก็เป็นบอสตัวนี้ บอสลม บอสน้ำแข็ง บอสสายฟ้า บอสน้ำ บอสไฟ คุณก็ตีเล่นๆ ตีแล้วไม่กดเคลมนะครับ แล้วรอให้มันรีตอนตีสาม ยังไงก็ครบอยู่ดี แล้วก็เอา Original Resin ทั้งหมดทุ่มเทให้กับกิจกรรมนี้ ผมว่าคุ้มคุ้มมากๆนะครับ คุ้มสุดๆ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครเติม Battle Pass ด้วยช่วงนี้คุณจะปั้นตัวละครมันมากนะครับ ทั้งเงินก็มีเยอะ Hero Wish ก็มีเยอะ ยังเหลือ Artifact ที่ยังย่ำแย่เหมือนเดิม แต่ว่าผมคิดว่าพักโครงการ Artifact เอาไว้ก่อน เอาตรงนี้ดีกว่า ไหนๆกิจกรรมมาแล้ว เก็บให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้มันคุ้มๆดีกว่าครับ ผมว่าคุ้มนะครับ ดังนั้นก็คือสรุปกิจกรรมนี้ ร้านค้ากิจกรรมเหมาทั้งหมดที่มียกเว้นโมราที่แรกหนึ่งต่อห้าร้อยไม่ต้องเอานะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการฟาร์มมีให้ทั้งหมด สิบเอ็ด วัน ยังไงก็ทัน ตีซะว่าวันละ ห้า ครั้งนะครับ ทำลายอุกกาบาตวันละ ห้า รอบ เพียงพอ หรือใครอยากจะอัดวันเดียวเยอะๆ แล้วก็วันหลังๆคุณก็ว่างไม่ต้องทำก็ได้ แล้วแต่นะครับตามสไตล์ ถ้างั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง